พิชิตยอดเขาดาวดึงส์343 ขั้น
ไป
ภูเขาหญ้าจังหวัดระนอง
ลุย
ลุย ลุยทั้งกระโปรงพีชนี่แหละ เบื้องหลัง คนที่จะมาเขาหญ้า จังหวัดระนอง อันนี้จะเป็นจุดเบรกแรกเนาะ ถ้าเบื้องซ้ายมือสุดเนี่ยประมาณเดือน สิงหามองข้างล่างเป็นแม่ค่ะ แม่ของดิฉันนะคะ ตามมานะคะกับหลานแม่ นั่นไหมจูมือแล้วค่ะ จะฉลอง 78 ปีเต็ม3
ไป
4 5 6 7 8 9 10 11 78 ปีกับอีก9 วัน ไม่เป็นไรไม่บังคับกัน เขาบอกว่าขึ้นเขาดาวดึงส์ ให้สวยเนี่ยทำไงคะ นุ่งกระบองพีช มันจะ Two, three, come on! Come on, come on. Come on, come on. อาหารด้านหน้านะคะ ฟิว จุดเบรกที่1กับจุดเบรกที่2วิวมันต่างกันนะคุณ มันต่างกันมากไม่จะบอกให้ ไกลคุณแม่ของดิฉันกำลังจะตามมานะคะ สู้สู้
นี่นะครับมาแล้ว
มาแล้วครับ
ผู้พิชิตยอดเขาดาวดึง
เมื่อเช้าเราก็วอร์มให้อาบน้ำนะ ทั้งน้ำแร่ทั้งอะไรจะเต็ม เย้ พักมา อันนี้เป็นแม่น้ำตาปีหรือเปล่าอ่ะ ก็ข้ามไปเมื่อกี้เราวนซ้ายไงคะ
อ๋อนั่นไงสะพานนั่น
ใช่ค่ะเรามาจากสะพานใหญ่ครับ ใช่
โอ้ พึ่งมันเป็นเมืองใหญ่เลยต้น อบต.เลยต้น
อบต.ไง ไม่เคยเห็นอะเนาะแต่เล่าว่าจากแม่ แม่บอกว่าสมัยก่อนมันเป็นรถบัสสีส้มอะเนาะ ผ่านเส้นทางระนองเนี่ย น้ำมันก็จะตกลงมากระเซ็นมากมายเลย แต่น่าจะเป็นช่วงเดือน หน้าฝนเต็มๆ สิงหา มันล่องเขามานี่เลย คือลงล่องเยอะที่สุดก็ล่องนี้ล่องอุทยานอะไรนะคุณที่เราเข้าไปอะ
เหงา
เหงา อุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาว แต่เขาที่เราอยู่เนี่ยนะ เป็นของวัดอะไรนะ
วัดเหงา
วัดเหงา สูงกว่าเขาย่าเนาะ
อืม
เขาย่าอยู่ตรงนู้น จุดขึ้นมาก็เจอระฆังสามใบ ถ้ามาถึงตรงนี้ถ้าไม่เจอระฆังสามใบนี่ไม่ใช่เหงาถูกปะ
เงาเดี๋ยวมันจะ พอเคาะแล้วมันจะดังเงา
อะไรนะ
โอ้
ของแท้ต้องเป็นอย่างนี้เลยนะ
ของแท้ต้องแตก
ต้องแตก นะ เงาไหม
เงา พอเคาะแล้วแมวจะร้องเงา
ใช่แล้วเราก็มาลูกที่สอง นะ ลูกที่สอง ของแท้ไม้ต้องแตกเหรอคะ ใช่ปะ เมื่อกี้นี่มันก็แตกนะอันนี้ก็แตกเหมือนกัน อันนั้นระฆัง
มีกระดิ่ง
อันนี้ลูกที่สาม มันก็แตกหมดทุกอันนี่หว่าเนี่ย
เออ
อันนี้ก็แตกเหมือนกัน ของแท้ต้องแตก
คนตีเยอะ
แต่นี่เป็นไม้หน้าสามนะคุณ ดูแล้ว นะ ไม้หน้าสาม
ไม้จอบ
ฮะ
ไม้จอบ
ออกมาที่ใส่เขียบหัวจอบเงี้ยเหรอแต่ก็ถึงว่าเราเรียนตอนม.5
อืม
นะ
อืม
เราเรียนพิษบอล เราเป็นมือตีนะที่รักเราจะตีแบบปังเหมือนโนบิตะตีอ่ะแล้วก็ยืนแบบนี้เลยนะ นี่เลยพิษบอล เรียนตอนม.5 แล้วก็ฟาดเข้าไป ไม่ เสียงกรี๊ด เรามาดูผู้พึ่งแล้วเนาะ ถ้ามีถุงขยะเดี๋ยวคุณเก็บขยะลงไปแล้วเนี่ย คุณเรารู้แล้วว่าจุดที่จะชม น้ำตกงาวที่สวยที่สุดเนี่ยต้องขึ้นมาที่นี่คุณจะมาชมนี่คุณต้องเดินขึ้นมา343ขั้น แต่พูดเลยว่าจุดที่ชมน้ำตกงาวที่สวยที่สุดคือตรงนี้เลย นะเพราะภูเขายากก็คุณคิดว่ามันเท่าๆกันไหม
ภูเขาหญ้าสูงกว่านี้นึงนะ
นะ
สูงตรงนี้ไม่ใช่ทะเลตรงนี้คลอง อ๋อตรงนี้คงปากอ่าวปะ
เราคงเก็บใส่ขยะแล้วผูกกันเลยไหมคุณ
อืม
นะ
อืม
เดี๋ยวเรามาเก็บขยะ
เดี๋ยวค่อยเก็บ
เนาะเดี๋ยว
เดี๋ยว เราพาเพื่อนๆมาชมวิวก่อน
ก่อนลงพาเพื่อนๆไปดูก่อนได้เนาะแล้วเดี๋ยวขากลับเราจะเก็บขยะที่นี่กันโอเค
อ่า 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 โอ้
สวย ต้องขึ้น
เพิ่ง อันนั้นคืออะไร อะไรซ่อนอยู่โอ้
สุสาน
สุสาน
แต่นี่เป็นสุสานหมดเลย
สุสานคนจีน
คนจีนนี่หลังเขาไง
เออเขาจะอยู่แบบนี้
ใช่ เราก็
ที่นครสวรรค์ก็หลังเขาอย่างเงี้ยเต็ม
ไม่แต่ตอนขึ้นมาเราก็ขออนุญาตแล้วเนาะ
อืม
ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตรงนู้นเป็นทะเลนะพัดนู่นเนาะคิดว่าเมื่อกี้เป็นแม่น้ำตาปีมากกว่าไหม คือทริประนองของเรา3 วัน 2 คืนเนี้ยเราอยู่บนบกหมดเลยนะแต่ว่าถึงแม้ว่าเราต้องมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเราจะลงทริปทะเลละ แต่นี่ทริปภูเขา เดี๋ยวเราไปเดินเขานู้นอีกหน่อยไหมเขาลูกเล็กอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราก็มาค่อยเก็บขยะกันเนาะ
อืม โอ้ถ้าเขาทำสะพานข้ามอันนี้สวยเลยเนาะ
ตะลิงแล้วกันคุณ
อืมก็สลิงนั่นแหละ
ใช่เดี๋ยวเราเก็บขยะ โอ้โห อย่างน้อยได้มีโอกาสได้มาทำเนาะเอาเสื้อตัวนั้นเลย เดี๋ยวเราจะเก็บเนี่ย สวยๆเลย ครับไม่มีมุมไหนที่สวยที่สุดเท่ากับมุมนี้พูดเลย ต้องมาดูต้องมายืนดูที่นี่ แต่ฝนตกแน่ๆไม่เป็นไรเรามีเสื้อฝน
อืม
เราได้ใช้เสื้อฝน
พอละเอฟมาแล้ว
เพราะเราเอฟไปแล้วไม่เคยใช้เลยนะคะพูดเลย ขายทริปเลยเราไม่เคยได้
โอ้นู่นมันเดินไปถึงนู่นเลยเพื่อน
ไหนอ๋อมีทางลงขึ้นนี่
นู่นไง
แต่คุณได้กลิ่นเหมือนเค็มๆนะ
ก็น้ำทะเลไง
กลิ่นเค็มๆเนาะ
โอ้มันเป็นอีกเมืองหนึ่งที่ซ่อนอยู่ข้างในนี่
คุณมันกลิ่นเค็มๆนะกลิ่นเค็มๆกลิ่นปลาเค็ม
อืม กลิ่นปลาเค็ม ก็เราอยู่ทะเลลมมันก็เข้ามา
ตรงนี้นะ
ลมเข้าฝั่งไง
โอ้พาโนรามาเลยนะพัดเนาะ
อืม
เห็นไหมคะ
พึ่ง
ทำท่าพาโนรามานะ
ไม่ใช่พาโนรามา360องศาเลยนั่นน่ะ
ทำท่าพาโนรามาเธอ เห็นไหม เดี๋ยวเราก็
เราจะเวียนหัวก่อน
ไม่เป็นไรค่ะเราไม่ยอมให้คุณตก
ช่างกล้องจะเวียนหัวก่อนแน่ๆ
มันเหมาะมากเลยเห็นไหมบางเบาคิ้ว
มาเต้นลีลาดอยู่บนนี้เลยนะ
ถ้ามีคนเดียวค่ะคุณ
อ๋อคลองนี้มันลงทะเลนะพึ่ง
หมดทางแล้วคุณเนี่ยสุดแล้วไปที่ไหนแล้วก็สุดทางนะคะ สุดทางลงตกเขาเลย ไปบ่ได้แล้วที่รัก
นี่ไงมันลงไปได้อยู่นี่นี่เห็นไหมเนี่ย ลงไปนู่นเลย
ลงเข้าไปอีกเนินเขาหนึ่งเนาะ
ลงไปถนนเลยนะ
ไม่ลงไปตรงสุสานมากกว่า นี่มันมีทางขึ้นมา
นั่นสุสานก็ติดถนนนั่นน่ะ
มันมีทางขึ้นแล้วที่รัก ลงทางบันไดเก็บขยะค่ะ ต้องไม่เผาไม่ได้ค่ะไม่เผาหญ้าใหม่ไม่เกิด เดี๋ยวเราก็แท็กไอ้นี่เพจของระนองเนี่ย
อืม
ชัวร์ เราไม่ใช่นู่นนี่นะเราอยากเห็นว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะ
อืม
แล้วถ้าเรามาอีกเดี๋ยวมันก็มาที่นี่อีกอ่ะ ก็จะกองนี่ไงคุณที่เขาบอกว่าเขาหญ้าไง
อ่ะ อืม
มันจะมีหญ้าตรงนี้ขึ้นเต็มเลยมันเป็นถ้าบ้านเรา
อืม
เราเริ่มตรงนี้ก่อนแล้ว
มันไม่มีต้นไม้ใหญ่
จะเริ่มตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ
นี่ไงเอาใส่ทุกอย่าง
ไม่ใช่ถุงยางเขาเรียกว่าถุงพลาสติก นี่ไงอ่ะเราเริ่มตรงนี้ก่อนแล้วกัน ยาพาราเซตามอลอ่ะ
รู้ไหมถุงยางทำมาจากถุงพลาสติกมาจากอะไร
ก็มาจากอันนี้ละมั้ง
จากน้ำมัน
ไหนน้ำมันเหรอ
เขาน้ำมันมาทำถุงพลาสติก
ขนมกินไหมเขายังไม่กินนะทิวลี่
ไม่กิน โอ้ย มันหมดอายุแล้วมั้ง
อ่ะว่ากันไป
เดี๋ยวกินไปท้องเราหมดอายุตามทำไง
มีบุหรี่ด้วย เนี่ยคุณเนี่ย ดอกไม้นี่มันไม่ได้มีที่อื่นนะที่รักเนี่ยมันจะมีเฉพาะบนยอดเขาเท่านั้นนะเนี่ยดอกไม้เนี่ยคุณเราจำชื่อไม่ได้ว่าดอกอะไรเนี่ย แต่เนี่ยมันจะมีไง บวรออนทัวร์สุดยอด
ภูหงาว
ภูเหงาดาวดึง
แล้วก็ผูกแขนใช่ไหม มันมีแมลงอยู่นะที่รัก เดี๋ยวตรงนี้ถ้าเราไม่เก็บมันจะเป็นกองขยะกองใหญ่นะที่รักนะใช่ไหมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ใคร
ใครเขาก็นึกว่าตรงนี้เป็นกองขยะ
ก็จะมาทิ้ง
ก็จะมาทิ้งไว้ตรงนี้ เธอยัดเข้าไปก่อน แต่
ยัดไม่ได้เดี๋ยวแมงงอด
คิดว่าไม่มีอะไรแล้วล่ะ เท่าที่เราดูนะ เนี่ยต่อไปตรงนี้ถ้าไม่เก็บนะเป็นกองขยะแน่นอนที่รัก
หนึ่งอัน เรากำลังจะเดินทางลงนะคะ โอ้สุดยอดนะ โอ้แม่มาสุดยอดมากเลย อันนี้นะคะนี่กับหลานสาวนะคะ แม่มานะคะ78 ปีกับอีก9 วัน โอ้แม่สาธุกับแม่ด้วย สาธุกับแม่นะคะ ว้าว สาธุสาธุปัน เยี่ยมมากเลยพายายมาด้วยสู้ๆดินี่ยายเก็บขยะได้กองมาเริ่มเลย หลานสาวนะคะคนนี้ก็เราก็พาขึ้นไปเขาล้อมหมวกมาแล้วโอ้แม่สาธุเลย เยี่ยมเลยแม่ น่าตอนนี้ก็พัดก็เก็บขยะอยู่ อันนี้พัดก็เก็บขยะนะจะจบแล้ว มีหลอดด้วย ข้างหลังคุณมีหลอดอีกหน่อยนะคุณ นี่พัดระวังกิ่งไผ่ คุณกระทืบหน่อยก็ได้นะ อีกสักนิดนึงเนี่ยมีหลอดอีกหน่อยนึง นะคะ ช่วยกัน ภูเขาหญ้าจะได้สวยๆเขาดาวดึงจะได้สวยๆ นี่เนาะจนฝากคลิปนี้ถ้าใครเห็นนะคะ รักระนองด้วยกันนะคะแล้วก็ ขึ้นมาเที่ยวเขาดาวดึงก็อย่าทิ้งขยะเนาะมันจะไม่สวยตอนนี้นะคะโอ้โห แม่ขึ้นมาแล้วนะคะอีกนิดนึง1 2 3 4 5 6
ไม่เดินแล้ว
7 8 9 10เย้แม่ชูมือหน่อยแม่ชูมือหน่อยโอ้โห ทุกคนตบมือให้แม่เลยเนี่ย
เอ๊ะ
เย้
ยายบอกไหม99
343ขั้นแม่ โหแม่เยี่ยมมากเลย
นู่น เนี่ย พระประธาน
พระประธานเพิ่งเก็บแม่เพิ่งเก็บขยะได้ถุงเบ้อเร่อเลย
ตีระฆังเนี่ยนี่ระฆัง
แม่ตีระฆัง
นั่นนายพระประธาน
ได้ไง
นี่ไง แม่มาแม่มา
จับไปจับตรงนี้
อ้าวมานี่ไงนี่ไงคะแข็งแรงนะคะ เบื้องหลังความแข็งแรงนะคะก็คือออกกำลังกายนะคะนี่ออกกำลังกาย นี่เลยกินน้ำเยอะๆแม่เหนื่อยมากไหม ฮึบ
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยขึ้นไหมไม่ขึ้น
กลับมาแล้ว
ขึ้นอีกไหมไม่ขึ้นแต่พามาทีไรขึ้นทุกที
ขึ้นอีกไหมไม่ขึ้น แต่ว่า
ทิ้งรองเท้าแล้ว
แม่มุมที่สวยที่สุดแม่หันหลังกลับไปดูเลยนะแม่สวยเนอะ
แล้ว
เหลือยายพุ่มคนเดียว
เรื่องอะไร รถใช่ไหม
ใช่ รถเขาออกกันไปหมดแล้ว
เดี๋ยวก็หมดน่ะ
นี่นะครับ ตีระฆังบนยอดเขาด้วยตนเองนะครับเขาดาวดึงส์ คุณแม่ของดิฉันเองนะครับนี่ สุดยอด78 ปีกับอีก9 วันทริปนี้นะคะสุดๆไปเลยพัดระวังนะ มาแล้วครับมาแล้วครับจับของแล้วครับจับแล้วครับจับแล้วครับ พัวนะคะ เอาละ ตอนนี้แม่ตีเหมือนกองเพลแล้วนะครับ เขาหญ้านะคะอยู่ด้านหน้านะคะ
ครับตรงนี้แก้มสวยนะ
จ้ะ แม่ก็มากราบไหว้พระพุทธรูปนะคะที่อยู่บนยอดเขาดาวดึงส์จำนวนขั้นก็อยู่ที่343
ภาษาใจ รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีต่อหน้าก็ดีลับหลังกันก็ดี ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมตั้งแต่วันนี้คืนนี้เป็นต้นไป เกิดชาติหนึ่งภพใดขอให้ข้าพเจ้าได้สร้างสรรค์ความดีสร้างบารมีของตนให้พ้นภัยพานให้รู้ล่วงบ่วงมารในอนาคตการเบื้องหน้านุนเทินสาธุสาธุสาธุ
ที่ตรงนี้เห็นไหม
แล้ว
แต่มันตกเขาแล้วล่ะแต่ว่าเมฆมันยังบังอยู่ นะโอ้โห แม่ดีดีก่อนดีดี
ดีดี ดี
เหนื่อยเหนื่อย
ดี ดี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  ดีดีดีป่ะ
ดีสิ
ดี
ดี
โอเค
เดี๋ยวพาแม่ไม้ครั้งตอนน้ำขึ้นเยอะๆนะแม่นะ
เนาะมาเถอะ มาอยู่บนนี้โอ้โห เวลาเบิดก็
แม่ไม่เคยขึ้นมาใช่ไหม เมื่อกี้มาเพิ่งก็ขอ
เมื่อก่อนเขาไม่ได้ทำอย่างนี้
เมื่อกี้เพิ่งขออภัยแล้วนะข้างล่างเราไปถึงเฮ้ยจะดีนะ
แม่ก็ยกมือบอก
ก็ขอ ยกมือไหว้ แม่เนาะ
เออ
แม่ขึ้นมานี่ค่ะกลับเพิ่งเก็บขยะลงด้วยนะได้ถุงใหญ่ เราลงกันแล้วนะแม่นะ แม่มา โอ้ นั่งก่อนนั่งโอ้โหแม่ต้องลงมาเบานะ ไม่รู้ว่าอะไร
มันบุบแล้วยาย
แต่กินแล้วกินแล้วเมื่อยอ่ะ
กินแล้วเหนื่อยนะอ่ะไม่กินไม่กิน กินแล้วจุก
โอ้โหเหมือนละน้องมันตัวน้ำผึ้งดูทางสิ
ก็นั่นไงแล้วถ้าเราว่ายมามุมนี้เราก็ไม่เห็น
อ่ะ เพราะมันเปียกนี่ก็เปียกแล้ว
เราได้อาบน้ำกินข้าวแล้วเสร็จดีไหม ชมพู่ไง
โอ้ยมันมืดแล้ว
ก็เดี๋ยวเข้าไปดูนิดหนึ่งว่ามันเป็นยังไงเพิ่งก็อยากเห็นนิดเดียวเอง
ตรงนั้นไม่เป็นไรไม่ติดนะ
อะไรแม่ ปันไม่เอาแล้วใช่ไหมลูก
เนี่ย
กะ คุณกับพัดก็กำลังจะกลับจากยอดเขาดาวดึงแล้วนะคะนี่อันนี้เป็นถุงผ้าที่อยู่ในรถเราประจำเนาะวันนี้รู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากเลยพัดเราจะมาใส่ขยะ ที่เราเก็บได้ที่ยอดเขาดาวดึงนี้ เรามาเที่ยวระนองนะมีความรู้สึกว่าระนองสวยแล้วล่ะ ยังคุยกับพัดว่าถ้าเราไม่เก็บลงไปนี่ มันคงเป็นอันใหญ่ที่คนอื่นเขาอยากมาทิ้งด้วยนะพัดเนาะ
อืม
คิดว่านะ
คนทุกคนก็กองไว้ไง
เออ คนทุกคนก็กองไว้ แต่ในส่วนอันนี้ เราคง
ยัดไปด้วยกันเลย
ยัดใส่ไม่ได้ที่รักเดี๋ยวผ้ามันพังแน่นอน เราว่าเราหิ้วไปอย่างนี้เลยแล้วกัน แค่นี้เองได้จบจบอ่ะไป
ไปกันเลย
เสื้อใครก็ไม่รู้ โอ้โห
ลูกตัวขยะ
ใช่ก็เนี่ยเก็บมาจากยอดเขา
เรากระเป๋าเราไปใส่ขยะ
เดี๋ยวไปซักแป๊บเดียว
รองเท้าแม่อยู่ข้างในแม่ไปเก็บ
เออก็เนี่ยถึงบอกว่าเอออย่างน้อยเราก็เก็บมันเนาะ
ไปนี่ไปก่อนได้
ทำไป
ไปดูแม่ไปเรื่อยได้
ต้องรอแม่ละโอ้ตรงนี้สวย
เฮ้ยถ้าเราไม่มานี่เราไม่เห็นไฟระนองนะ
ดีดีแม่ ดีดี
ดีดี ดีดี ดีดีเดี๋ยวไปถ่ายกันหลัง <laughs> ดีดี ชอบหมอไฟที่เรามา สวยจัง พัดดูดิเห็นไหม ถนนที่เรามา
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like A Bud Light, how's tequila with some salt and lime. Oh my,
ชันแค่นี้เลยนะ
am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice?
นั่งทำ อะไรจ๊ะ
We'll love to chat right now before I get high.
รอแม่ทำไมรีบมาจัง
When you into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You ain't harder than 4th of July.
ก็ มาด้วยกันนี่ ก็มาด้วย
I think I can do all night, yeah.
กันไปด้วยกันมาด้วยกันไม่ใช่เลือดสุพรรณ
เลือด สุพรรณ เลือดร้อยเอ็ด
The way you bite your lips, blush and smile you give,
โอ้มองไปข้างบนมันขา อุ้ย
you're just so stunning.
ชันมากเลย
เออช่วงนี้ชันสุดแล้ว
เออ
I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, you, you. Yeah.